โลกของธุรกิจที่มีการแข่งขัน ชีวิตก็มีการแข่งขัน การดำเนินชีวิตต้องดิ้นรน ต่อสู้ แสวงหาความต้องการของตัวเราเอง แสวงหาโอกาสที่เหมาะสม ถึงเวลาหรือยังที่ความสำเร็จจะเป็นของเรา สังคมที่เราชอบ เพื่อนที่เราต้องการ สุขภาพที่เราแสวงหา และความสำเร็จที่เราปรารถนายิ่ง บริษัท เดอะเพาว์เวอร์ริช เน็ตเวิร์ค จำกัด ยินดีต้อนรับเป็นระบบธุรกิจเครือข่ายของคนไทย โดยการนำของท่านประธาน ปรินทร์ เจริญชัยชนะสิน และประธาน สุวิจักขณ์ เก๋งป้อง เป็นนักธุรกิจ นักการตลาดเครือข่ายมากกว่า สิบเจ็ด ปี บริษัท เดอะเพาว์เวอร์ริช เน็ตเวิร์ค จำกัด มีความมั่นคง ยั่งยืน มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ ด้วยสินค้าที่มีโรงงานผลิตเอง พร้อมสร้างระบบเครือข่ายก้าวสู่ตลาดขายตรงเต็มรูปแบบ และทะยานสู่สากล เพื่อทำให้ทุกคนมีฝันที่เป็นจริง กลุ่มสินค้าที่มีคุณภาพยอดเยี่ยม หนึ่ง หมวดสุขภาพ สอง หมวดความงาม สาม หมวดการเกษตร โดยผลิตสินค้าที่มีคุณประโยชน์สูง มีความจำเป็นต่อร่างกาย ต่อสาธารณชุมชน และต่อสิ่งแวดล้อม มีระบบการสร้างรายได้ที่เป็นธรรม ทำง่ายไม่ยุ่งยาก ทั้งงานออนไลน์และออฟไลน์ มีระบบสำเร็จรูปที่ง่าย มีรายได้ทุกวัน ทำได้ทุกอาชีพ สะดวกสบาย มีให้เลือกหลายช่องทาง มีระบบพัฒนาการสร้างบุคลากรให้เป็นมืออาชีพ สำเร็จได้อย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้ที่ The Power Rich Network วิสัยทัศน์ บริษัทมีความมุ่งมั่นสร้างองค์กรธุรกิจเครือข่ายสีขาวที่มั่นคง พร้อมพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกๆด้านอย่างต่อเนื่อง พันธกิจ มุ่งเน้นให้ทุกคนมีสุขภาพดี ฐานะที่ดี และมั่นคง มุ่งเน้นให้ทุกคนมีความรู้ความสามารถเพิ่มพูน มุ่งเน้นให้ทุกคนแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น พร้อมอยู่ร่วมกันด้วยคุณธรรม ท่านพร้อมที่จะเดินไปกับเราหรือยัง มาร่วมสร้างความสำเร็จด้วยกัน เพื่อสร้างฝันให้เป็นจริงได้ คณะผู้บริหาร พนักงานทุกคนคอยต้อนรับท่านอยู่ พร้อมที่จะสำเร็จไปกับเราได้ที่ บริษัท เดอะเพาว์เวอร์ริช เน็ตเวิร์ค จำกัด